สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อรูปเรขาคณิตสามมิติ เรื่องปริมาตรและความจุของรูปเรขาคณิตสามมิติในตอนที่หนึ่ง เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่ากล่องที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราสามารถคำนวณหาปริมาตรของกล่องใบนั้นได้อย่างไรบ้าง วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะต้องการคำนวณปริมาตรของรูปทรงเรขาคณิตที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราสามารถหาได้จากสูตรกว้างคูณยาวคูณสูง และถ้าเด็กๆสังเกตดูนะคะคำว่ากว้างคูณยาวเนี่ยเด็กๆก็จะนึกถึงสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมคะแสดงว่าปริมาตรเองเนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้จากอีกสูตรหนึ่งนั่นก็คือพื้นที่ฐานคูณกันกับความสูงนั่นเองค่ะสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะในการหาปริมาตรสามารถหาได้จากสองสูตร สูตรแรกนะคะคือกว้างคูณยาวคูณสูง สูตรที่สองนะคะก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเองค่ะหลังจากที่เด็กรู้แล้วนะคะเรามาลองทบทวนนะคะหน่วยที่เด็กๆจะเจอในหัวข้อนี้กันค่ะ หน่วยที่เด็กควรรู้นะคะก็จะมีทั้งมิลลิลิตร ลิตร ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง แต่ละหน่วยนะคะมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะหนึ่งมิลลิลิตรจะเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งลิตรจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร และหนึ่งลิตรนะคะจะเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยค่ะ ต่อมานะคะหนึ่งลูกบาศก์เมตรจะเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร เพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็จะเท่ากับหนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เด็กทบทวนกันแล้วนะคะเราไปลองดูโจทย์ในข้อแรกกันเลยค่ะ ในข้อแรกนะคะโจทย์ให้เราหาปริมาตรของรูปนี้นะคะซึ่งโจทย์ก็กำหนดมาให้ว่ามีด้านยาวนะคะเป็นแปดเซนติเมตรด้านกว้างเป็นสี่เซนติเมตรแล้วก็ด้านสูงเป็นหกเซนติเมตรเพราะฉะนั้นในการคำนวณหาปริมาตรนะคะเราก็สามารถคำนวณได้จากสูตรกว้างคูณยาวคูณสูงแทนค่าลงไปเลยค่ะกว้างเป็นสี่ยาวเป็นแปดสูงเป็นหกคำนวณต่อนะคะปริมาตรของรูปนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ในตัวอย่างที่สองนะคะโจทย์ให้รูปนี้มาแล้วก็กำหนดมาให้ว่ามีพื้นที่ฐานคิดเป็นสิบสองตารางเซนติเมตรเพราะฉะนั้นในการหาปริมาตรนะคะเราก็สามารถหาได้จากพื้นที่ฐานคูณกับความสูงพื้นที่ฐานเป็นสิบสองนะคะสูงเป็น สี่จุดห้า แทนค่าแล้วก็คำนวณต่อนะคะปริมาตรเป็นห้าสิบสี่ลูกบาศก์เซนติเมตรและถ้าเด็กสังเกตดูนะคะหน่วยที่โจทย์ต้องการเนี่ยโจทย์อยากรู้ว่าปริมาตรของรูปนี้เนี่ยคิดเป็นกี่มิลลิลิตรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูความสัมพันธ์นะคะระหว่างลูกบาศก์เซนติเมตรกับมิลลิลิตรว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงถ้าเด็กดูแล้วนะคะจะพบว่าหนึ่งมิลลิลิตรจะเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราหามาแล้วนะคะว่ามีค่าเป็นห้าสิบสี่ลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบสี่มิลลิลิตรค่ะ ในตัวอย่างที่สามนะคะ โจทย์ให้เราหาปริมาตรของทั้งหมดนี้นะคะ ซึ่งวิธีการคิดก็ง่ายมากๆเลย ให้เด็กๆทำการคำนวณนะคะ ปริมาตรของแต่ละกล่อง แล้วเราก็นำทั้งหมดนะคะมารวมกันนั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะ กล่องทางด้านซ้ายมือครูขอกำหนดให้เป็นกล่องที่หนึ่ง ทางด้านขวามือนะคะ ขอกำหนดให้เป็นกล่องที่สอง จากกล่องที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดความยาวด้านยาว ด้านกว้าง แล้วก็ด้านสูงในที่นี้นะคะ จะใช้เหมือนกันเลยก็คือ สาม นิ้ว เพราะฉะนั้นปริมาตรของกล่องที่หนึ่งนะคะ สามารถหาได้จากกว้างคูณยาวคูณสูง กว้างเป็น สามจุดห้า ยาวเป็น สิบ สูงเป็น สาม คำนวณต่อนะคะ ปริมาตรของกล่องแรกก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ลูกบาศก์นิ้ว ในกล่องที่สองค่ะ เราก็ทำเหมือนกันเลย กว้างคูณยาวคูณสูง กว้างนะคะ ในที่นี้เป็น สองจุดห้า ยาวเป็น สี่ นะคะ แล้วก็สูงเป็น สาม คำนวณต่อไปนะคะ ก็จะได้ปริมาตรกล่องที่สอง มีค่าเป็น สามสิบ ลูกบาศก์นิ้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ปริมาตรทั้งหมดก็จะต้องนำปริมาตรกล่องแรกรวมกันกับปริมาตรกล่องที่สอง ก็คือนำค่า หนึ่งร้อยห้า ไปรวมกับ สามสิบ ปริมาตรทั้งหมดนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลูกบาศก์นิ้วค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆต้องการคำนวณปริมาตรของรูปทรงเรขาคณิตสามมิติ เราสามารถหาได้จากสูตรกว้างคูณยาวคูณสูง หรือเราสามารถหาได้จากสูตรพื้นที่ฐานคูณสูง เมื่อโจทย์กำหนดบริเวณพื้นที่ฐานมาให้เราคำนวณ และถ้าโจทย์นะคะกำหนดปริมาตรของรูปทรงเรขาคณิตอยู่หลายรูป ให้เด็กทำการคำนวณปริมาตรแต่ละส่วนแล้วก็นำทั้งหมดมารวมกัน และที่สำคัญนะคะ ให้เด็กๆระวังหน่วยด้วยนะคะว่าโจทย์เนี่ยอยากให้เราตอบในหน่วยไหน จะต้องมีการแปลงหน่วยหรือเปล่า เราก็ต้องทำการแปลงหน่วยเพื่อตอบในสิ่งที่โจทย์ต้องการค่ะ และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้ สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ